นำเสนอช่องเลิฟตงตงเบส
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
สุดยอดไปเลย พลังรักบ้านแม่แม่ตงตงเบสและแฟนคลับ ไปให้กำลังใจตงตงกฤษกร ในงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 19 เมื่อวันที่ 28 มีนานี้ ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรม แห่งประเทศไทย งานนี้ตงตงได้ เข้าชิงนักแสดงสมทบชายด้วย แต่ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ตงตงปีหน้าเอาใหม่ แม่แม่ตงตงเบสจะอยู่เป็นกำลังใจตงตงเสมอนะครับ รักนะครับ ตงตงสู้ๆนะครับลูก
ย้ายกลับไปทางเดิมนะคะ ย้ายกลับไปนะคะ
别忘了，อันนี้อยู่别忘了就行。
包括录像好吗？